สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ต้องกำจัดปรสิตเพื่อพิชิตโควิดเดลต้า โควิดสายพันธุ์เดลต้ามีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีการกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า พลัส ที่สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ ผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายไข้หวัดหรือคล้ายอาการของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ทั่วไป โควิดสายพันธุ์เดลต้ามีแนวโน้มระบาดมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ดับเบิลยู เอช โอ ได้รายงานว่ากระจายไปในประเทศต่างๆเกินกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก และพบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อนี้มีอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสูงกว่าสายพันธุ์อัลฟาถึงร้อยละแปดสิบห้า วัคซีนที่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ การกลายพันธุ์ของโควิดสายพันธุ์เดลต้าพลัสเพิ่มคุณสมบัติในการหลบภูมิคุ้มกันได้ดี และจากผลการทดลองยืนยันว่าวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือไฟเซอร์โมเดอร์นา และประเภทวัคซีนที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ มีประสิทธิภาพในการรับมือได้ดีกว่าวัคซีนชนิดอื่น สำหรับบทเรียนการต่อสู้กับโควิดจากประเทศต่างๆ จีนทั้งควบคุมและปรับใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ประเทศจีนเวลานี้จะพบว่าเขาควบคุมประชากรทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเอาไว้ การเคลื่อนย้ายเข้าออกประเทศถูกจำกัดอย่างมาก เพราะกลัวว่าถ้ามีคนออกไปข้างนอกและรับเชื้อโควิดกลับเข้ามา เป็นเชื้อกลายพันธุ์ รุ่นใหม่ๆเขาจะเอาไม่อยู่ ส่วนภายในประเทศมีการควบคุมอย่างเข้มงวด ถ้าจุดไหนมีการระบาด จะควบคุมอย่างละเอียด เป็นตารางเมตร มีการตรวจเชิงรุกที่อยู่ในพื้นที่นั้นเช่น ใน ห้า ตารางกิโลเมตร ละเอียดทุกคน ทั้งเดี่ยวและครอบครัว ใครเดินผ่านทางมาก็ตรวจ การทำงานได้ผลของจีนจึงไม่ได้อยู่ที่เรื่องวัคซีนอย่างเดียว กรกฎาคมจีนฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านโดส เป็นวัคซีนเชื้อตายซิโนแวคซิโนฟาร์ม ซึ่งทางการจีนยอมรับว่ามีประสิทธิภาพต่ำกว่าวัคซีน จึงมีการนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จาก ไบโอเอ็นเทค ห้าสิบ ล้านโดส และ ไบโอเอ็นเทค รับปากว่าจะส่งวัคซีนให้จีนเพิ่มจนครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้จีนจะเริ่มผลิตวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อฉีดฟรีให้กับประชาชนจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เป็นเข็มที่สามหลังฉีดวัคซีน ซิโนแวค ซิโนฟาร์มกันไปแล้ว โดยจีนร่วมมือกับบริษัท ไบโอเอ็นเทค ของเยอรมนี ซึ่งผู้ร่วมคิดค้นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ร่วมกับบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อตั้งโรงงานผลิตวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยมีกำลังการผลิต หนึ่งพัน ล้านโดสต่อปี ปัจจุบันการท่องเที่ยวจีนก็เน้นภายในประเทศเป็นหลัก ดังนั้นคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว ที่จะมีนักท่องเที่ยวจีน เดินทางมาไทย เป็นจำนวนมากๆ อย่างน้อยปลายปี หกสี่ ไม่มีแน่นอน ส่วนในปี หกห้า ถ้าเราไม่สามารถฉีดวัคซีนเสริมสร้างความต้านทานขึ้นมาได้ ทัน ซึ่งสามารถวัดได้จากจำนวนคนป่วยและคนเสียชีวิตในประเทศ ถ้าเขาไม่ไว้ใจ ก็จะไม่ปล่อยให้คนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยอย่างแน่ โดยในประเทศไทยในวันนี้อยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าไม่สามารถจัดการเรื่องวัคซีนได้ บริหารจัดการวางแผนไม่ดี แนวโน้มก็จะเลวร้ายลงเป็นแบบมาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่ถ้าทำได้ดี โอกาสที่จะฟื้นตัวแบบอังกฤษก็มี ในอนาคตต่อไป แทบทุกประเทศจะไม่มีใคร นับจำนวนผู้ติดเชื้อกันอีกแล้ว เขาจะสนใจแต่จำนวนคนที่ป่วยหนักและเสียชีวิต เชื้อไวรัสที่กระจายไปทางอากาศ น้ำและการสัมผัสแบบเชื้อวัน ไม่ได้สามารถควบคุมกันได้ง่ายๆ เราป้องกันให้ดีที่สุด แต่ก็ต้องใช้ชีวิตทำมาหาอยู่หากินกันต่อไป ถ้าจะติดเชื้อก็ติดไป แต่เป็นแล้วไม่ตายรักษาได้ นั่นก็คือเป้าหมายของมนุษย์ในการต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆ แต่การเผชิญหน้ากับไวรัสโควิดของไทยมีปัญหามากกว่า เพราะในขณะที่ต้องต่อสู้กับเชื้อไวรัส ประเทศไทยก็ยังมีปรสิตเกาะกินประชาชนอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ร่างกายยิ่งอ่อนแอ เมื่อรับเชื้อไวรัสเข้าก็ทำให้อาการหนักหรือตายได้ จึงต้องกำจัดปรสิตก่อน ทุกวันนี้ปรสิตได้เกาะกินเลือดเนื้อของประชาชนทั้งภายในและภายนอก มีทั้งเห็บหมัด พยาธิในท้อง ปลิงและทากที่คอยดูดเลือด พวกนี้ดูดกินทุกโครงการ ไม่ว่าจะเป็นรถ เรือ เครื่องบิน ถนนเสาไฟ สุดท้าย แม้หน้ากากและวัคซีนก็ยังนำไปเป็นอาหาร อนาคต แม้สู้โควิดเดลต้าได้ แต่ปรสิตจะยังคงอยู่ ในขณะทางด้านของอังกฤษ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยการฉีดวัคซีนและการติดเชื้อตามธรรมชาติ ไทยกับอังกฤษมีจำนวนประชากรเกือบเท่ากัน การลงทุนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุด อังกฤษจึงเตรียมวัคซีนไว้ถึง ห้าร้อย ล้านโดส ที่มีประชากรประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านคน รัฐบาลได้มองยุทธศาสตร์ของการต่อสู้กับโควิดว่า วัคซีนคือเสื้อเกราะและดาบ ถ้าจะได้รับชัยชนะและออกไปทำมาหากิน มีชีวิตอยู่ต่อไป โดยไม่ต้องกลัวหัวหดอยู่ในบ้าน ก็จำเป็นต้องมีวัคซีนเป็นเกราะและอาวุธ แม้จะต้องเสี่ยงก็จำเป็นต้องต่อสู้ ใครที่ไม่ต่อสู้แม้จะหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน ถ้าไม่มีวัคซีน ไม่มีอุปกรณ์ใดป้องกัน ไม่มีการรักษาเพียงพอ โอกาสระบาดและตายจำนวนมาก ก็ยังคงมีอยู่ เพราะในสงครามโรคระบาด มิได้มีการกำหนดพื้นที่ยุทธภูมิตรงไหนเป็นเขตการรบ ตรงไหนเป็นเขตสงบสันติ เชื้อโรคแพร่ไปได้ทุกจุด ยิ่งถ้ารู้ว่าโควิดไม่หายไปง่ายๆ เราก็จะต้องอยู่กับมันให้ได้ เมื่อมองความสามารถของมนุษย์เชื่อมั่นว่าจะต้องคิดวัคซีนและยาแก้ไข จนกระทั่งมีความปลอดภัย ในระดับที่ไม่ร้ายแรงกว่าไข้หวัดใหญ่ ดังนั้นปัญหาเฉพาะหน้าเวลานี้แต่ช่วงเวลาที่การระบาดกำลังคุกคาม วัคซีนยังมีไม่พอ การคิดยารักษาโรคยังไม่ชัดเจน ช่วงเวลาแบบนี้การบริหารของผู้นำแต่ละประเทศ จะกำหนดความเป็นความตายของประชาชน โดยอังกฤษประกาศอิสรภาพจากการครอบงำของโรคโควิด สิบเก้า หรือ Freedom Day ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในอังกฤษ หนึ่ง มิถุนายน ติดเชื้อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน ไม่มีผู้เสียชีวิต สิบห้า มิถุนายน ติดเชื้อ หกพันสี่ร้อย คน ผู้เสียชีวิต แปด คน หนึ่ง กรกฎาคม ติดเชื้อ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คน เสียชีวิต สิบหก คน สิบหก กรกฎาคม ติดเชื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน เสียชีวิต สี่สิบเก้า คน สิบแปด กรกฎาคม ติดเชื้อ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน เสียชีวิต ยี่สิบห้า คน สิบเก้า กรกฎาคม รัฐบาลอังกฤษประกาศเป็นวัน Freedom Day เป็นการประกาศอิสรภาพจากการครอบงำของเชื้อโควิด มีการยกเลิกมาตรการควบคุมการเว้นระยะห่างทางสังคมเช่น ยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยในสถานที่สาธารณะ ยกเว้นสถานประกอบการขนส่งร้านค้าและงานอีเวนต์บางส่วน ยกเลิกการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมงานต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานศพ คอนเสิร์ต โรงละคร การแข่งขันกีฬา ผับ บาร์ ไนท์คลับ ร้านอาหารสถานบันเทิง เปิดให้บริการได้อีกครั้ง อังกฤษกล้าประกาศ Freedom Day เพราะพลเมืองของอังกฤษได้รับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มคิดเป็นสัดส่วน หกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนคือ สี่สิบหก ล้านคนจาก หกสิบเจ็ด ล้านคน ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว โดยในจำนวนนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มวัยผู้ใหญ่และมากกว่า สามสิบห้า ล้านคน หรือเกือบ สอง ใน สาม ของกลุ่มนี้ ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว ในขณะที่อินโดนีเซียอาการหนัก วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม กระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียได้เปิดเผยว่าผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย ส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามล้านแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ ราย ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในกลุ่มอาเซียน ขณะนี้การติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ลุกลามไปทั้ง สามสิบสี่ จังหวัดของอินโดนีเซีย ส่วนผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ราย ซึ่งเป็นจำนวนสูงที่สุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่งผลให้จำนวนผู้เสียชีวิตรวม แปดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย ซึ่งเป็นจำนวนสูงที่สุดในอาเซียนเช่นเดียวกัน สมาคมการแพทย์แห่งอินโดนีเซีย เผยมีแพทย์อย่างน้อย ยี่สิบ ราย และพยาบาลอย่างน้อย สิบ ราย ที่เสียชีวิตระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงมิถุนายน แม้ว่าจะได้รับวัคซีนซิโนแวคครบ สอง โดสแล้ว โดยวันที่ หนึ่ง มิถุนายน มีผู้ติดเชื้อ สี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน วันที่ สิบห้า มิถุนายน มีผู้ติดเชื้อ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม มีผู้ติดเชื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบหก คน เสียชีวิต ห้าร้อยสี่ คน วันที่ สิบหก กรกฎาคม มีผู้ติดเชื้อ ห้าหมื่นสี่พันหกสิบเจ็ด คน เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยห้า คน ขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญกำลังเรียกร้องให้บุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้ ได้วัคซีนซิโนแวคเป็นโดสที่สาม ถ้าดูจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมของประเทศอังกฤษ และอินโดนีเซียจะพบว่าผู้ติดเชื้อมีประมาณ สี่หมื่น คนใกล้เคียงกัน แต่ผู้เสียชีวิตของอังกฤษ มีไม่ถึง ห้าสิบ ราย ในขณะที่อินโดนีเซียมีประมาณ หนึ่งพัน กว่าราย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวบทความจากจากมติชนสุดสัปดาห์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม